วันนี้วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด เอ็ม ห้า ขยายโทเวย์ไปบางปะอินเข้าครม.ต่อจากรังสิต ยี่สิบสอง กิโลเมตร สามจุดหนึ่ง หมื่นล้าน ให้เอกชน พี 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 วิ่งชิวเชื่อมมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก บางปะอินโคราช ลุ้นสายสีแดงรังสิตมท.เข้าด้วยส่งท้ายปี อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel สี่เจ็ด นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ช่อง Kowitchanel สี่เจ็ด จะนำข่าวสารเกี่ยวกับกระทรวงคมนาคม ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์เวย์ เอ็ม ห้า เอ็ม หก และรถไฟสายสีแดงของรฟท.นะครับท่านผู้ชม คืบหน้าถึงไหนแล้ว จะเข้าครม.หรือไม่ ก่อนไปรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel สี่เจ็ด ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังข่าวสารกันเลยครับผม ไปกันครับ เบื้องต้นขอขอบคุณข่าวสารจากนวัตกรรมขนส่งเดลินิวด้วยนะครับ สิบเจ็ด ธันวาคม ครม.เคาะมอเตอร์เวย์ เอ็ม ห้า ต่อขยายดอนเมืองโทเวย์ รังสิตบางปะอิน ยี่สิบสอง กิโลเมตร สามจุดหนึ่ง หมื่นล้านเชื่อม เอ็ม หก วิ่งชิวยาวถึงนครราชสีมารอลุ้น สีแดงต่อขยายรังสิต มธรรมศาสตร์รังสิต เข้าครม.ปีนี้เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนทั่วประเทศนะครับท่านผู้ชม นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่า ในการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในวันพุธวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นี้ กระทรวงคมนาคมได้เสนอโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง หรือมอเตอร์เวย์หมายเลข เอ็ม ห้า ส่วนต่อขยายทางยกระดับอุตราภิมุข ดอนเมืองโทเวย์ ช่วงรังสิตบางปะอิน ระยะทาง ยี่สิบสอง กิโลเมตร ของกรมทางหลวงหรือทล.นะครับ เพื่อพิจารณาอนุมัติโครงการเชื่อมโยงโครงข่ายดอนเมืองโทเวย์กับมอเตอร์เวย์สาย เอ็ม หก ช่วงบางปะอินถึงนครราชสีมาให้สมบูรณ์และลดปัญหาการจราจรแออัดทางฝั่งทิศเหนือของกรุงเทพมหานครได้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับท่านผู้ชม หากผ่านความเห็นชอบจากครม.ทางทล.จะดำเนินการในขั้นตอนการคัดเลือกเอกชนร่วมลงทุนได้ทันที และจะเร่งรัดให้เปิดบริการได้ภายในปี สองห้าเจ็ดสอง อย่างไรก็ตามยังมีโครงการรถไฟชานเมืองสายสีแดง รถไฟฟ้าสายสีแดงส่วนต่อขยาย ช่วงรังสิตถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ระยะทาง แปดจุดแปดสี่ กิโลเมตร อีกหนึ่งโครงการที่อยู่ระหว่างบรรจุเป็นวาระการประชุมของครม.ภายในปีนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชม คาดว่าครม.จะพิจารณาได้ภายในเดือนธันวาคม สองห้าหกเจ็ด เพื่อเป็นอีกหนึ่งของขวัญปีใหม่ชิ้นสำคัญ ช่วยเพิ่มทางเลือกและอำนวยความสะดวกการเดินทางให้ประชาชนมากยิ่งขึ้น แต่ยังไม่มั่นใจว่าจะบรรจุเป็นวาระการประชุมพร้อมกับโครงการมอเตอร์เวย์ เอ็ม ห้า ได้หรือไม่นะครับท่านผู้ชม นายสุริยะกล่าวอีกว่า ขณะที่รถไฟฟ้าสายสีแดงส่วนต่อขยาย ช่วงศิริราช ตลิ่งชัน ศาลายา ระยะทาง ยี่สิบจุดห้า กิโลเมตร ยังอยู่ระหว่างการรับฟังความคิดเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนเสนอครม.ต่อไปนะครับ ส่วนช่วงบางซื่อถึงพญาไทถึงมักกะสันถึงหัวหมาก และสายสีแดงเข้ม ช่วงบางซื่อถึงหัวลำโพง ระยะทาง ยี่สิบห้าจุดเก้า กิโลเมตร กระทรวงคมนาคมได้เร่งรัดให้การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.เสนอเรื่องมายังกระทรวงคมนาคม เพื่อเสนอครม.ต่อไปโดยเร็วนะครับท่านผู้ชม เบื้องต้นทราบว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ยังอยู่ระหว่างทบทวนรายละเอียด เนื่องจากมีการปรับแบบสถานีราชวิถีใหม่ และทบทวนรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือ อี ไอ เอ นะครับท่านผู้ชม สำหรับโครงการมอเตอร์เวย์ เอ็ม ห้า วงเงินลงทุน สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท ให้เอกชนร่วมลงทุนในรูปแบบ พี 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 ก่อสร้างงานโยธา งานระบบ ดำเนินงานและบำรุงรักษา โอ แอนด์ เอ็ม ในรูปแบบ พี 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 Gross Cost โดยเอกชนจัดเก็บรายได้ส่งภาครัฐทั้งหมดนะครับท่านผู้ชม รูปแบบเป็นทางยกระดับขนาด หก ช่องจราจร ตามแนวพหลโยธิน มีจุดเริ่มต้นโครงการเชื่อมต่อกับดอนเมืองโทลเวย์ที่เปิดบริการในปัจจุบัน บริเวณทางแยกต่างระดับรังสิต ประมาณกม สามสิบสามบวกเก้าสองสี่ ของถนนพหลโยธิน และมีจุดสิ้นสุดโครงการบริเวณทางแยกต่างระดับบางปะอิน ประมาณกม หนึ่งบวกแปดร้อย ของทลสามสอง หรือถนนสายเอเชีย เชื่อมต่อได้โดยตรงกับโครงการมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก นะครับท่านผู้ชม มีจุดขึ้นลง เจ็ด ด่านประกอบไปด้วยดังนี้นะครับท่านผู้ชม หนึ่ง ด่านรังสิต หนึ่ง สอง ด่านรังสิต สอง สาม ด่านคลองหลวง สี่ ด่านมธรรมศาสตร์ ห้า ด่านนวนคร หก ด่านวลัยอลงกรณ์ เจ็ด ด่านประตูน้ำพระอินทร์นะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับโครงการกระทรวงคมนาคมนะครับ ที่จะเข้าครม.ในเดือนธันวาคม สองห้าหกเจ็ด วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นี้นะครับท่านผู้ชม ต้อนรับของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนด้วยนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel สี่เจ็ด ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel สี่เจ็ด ขอขอบคุณครับ